แต่ว่าไส้กรอกกับปูอัด มันไม่สุกดีนะทุกคน ก็ไม่ต้องกิน อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้นะทุกคน คือเราเห็นแบบใน YouTube เขาทำหม้อไฟเกาหลีกันเยอะมากเลย ซึ่งแบบมันดูน่ากินมากเลย แต่ว่าเราก็ไม่มีงบเป็น งบ งบเยอะขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหม้อไฟเกาหลีฉบับงบน้อยนะทุกคน งบน้อยน้อย วัตถุดิบของเราก็อย่างแรกก็คือ มาม่าโอเค นี่ มาม่าโอเค รส Korean spicy Korean spicy แล้วก็เราจะแต่งหน้าของมันด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไก่จ้อเหลือตอนเช้านะทุกคน มันไม่ใช่เหลือหรอก เรานี่แหละเหลือไว้ นี่ไก่จ้อ ไก่จ้อ แล้วก็ไส้กรอกห้าบาท หนึ่งชิ้น แล้วก็ปูอัด ห้าบาทหนึ่งชิ้น แล้วก็เราไปก่อไฟเพราะว่าเราไม่มีเตาที่แบบ เตาที่แบบเขาทำ ก็ทำหม้อไฟกันนะทุกคน แล้วก็เราไปทำเลย เดี๋ยวเราจะมาหั่นไส้กรอกกันนะ นี่ นี่ทุกคน หั่นแบบนี้เลย หั่นไส้กรอกกัน มันได้ แบบฉบับประหยัดทุกคน นี่ประหยัด แล้วก็เรามาอ่านปูอัดกันต่อนะทุกคน ปูอัด นี่ปูอัด ปูอัด นี่ปูอัด แล้วก็ไข่จ้อที่เหลือ อุ้ย ทุกคนมันหล่น ไข่จ้อที่เหลือ เราหั่นแบบไหนดีทุกคน อันนี้ อันเดียวพอ เสร็จแล้วทุกคน ทุกคนเห็นไหม น้ำมัน มันที่เราต้มมานะทุกคน เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อทุกคน แล้วก็เราก็ใส่มาม่าลงไปเลย เราก็ใส่มาม่าลงไป เราใส่มาม่าลงไป นี่เป็นมาม่าแบบนี้ หม้อไฟจะแบบ จะแบบ จะแบบคนไม่มีอ่ะทุกคน หม้อไฟจะแบบคนไม่มี ไม่มีเตา นี่ ไม่มีเตาที่เขาใส่กัน นี่ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปครึ่ง นี่ นี่ทุกคน ทุกคนว่าไฟแค่นี้มันจะได้ ต้มได้ไหม อืม มันจะต้มได้ไหมไฟแค่นี้ แล้วก็ใส่มัน เราใส่มันลงไปเลยทุกคน แล้วก็เรารอให้มันสุกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ฝนตกทุกคนดู ทุกคนหม้อไฟเราเสร็จแล้ว คือเราไปใช้กับแคสเมื่อตะกี้ มันเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็เราก็เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้นใส่ลงไป เราก็ใส่มันลงไปเลยทุกคน นี่ นี่คือไส้กรอกนะทุกคน ก็ใส่มันลงไป ใส่ แต่งหน้าให้สวยเลย ไส้กรอกก็อยู่ ด้านไส้กรอก นี่ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่ แล้วก็ แล้วก็ปูอัดก็อยู่ กับปูอัดนี่ สวยมากเลยทุกคน สวยมาก แล้วก็นี่ไก่ช้อมันสุกแล้วนะทุกคนก็ทอดมาแล้ว โหล้น ล้นทุกคนมันจะจืดไหมเราอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไป นี่ ทุกคน มันล้น มันล้น มันจะมีกลิ่นตาลทุกคนพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย ทุกคนดูหม้อไฟของเรานี่ คือตอนแรกเราจะเอาไปใส่ในนั้นแหละ แต่ว่า คือแบบมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เราก็เลยแบบกินแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าไส้กรอกกับปูอัด มันไม่สุกดีนะทุกคน ก็ไม่ต้องกิน จะบอกว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปมันก็จะจืดจืด มันก็จะจืดหน่อยๆนี่ทุกคน อืม นี่ อืม จืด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  จืดมากเลยทุกคน อืม อืม ทุกคนเราขอนั่งแบบนี้นะ เราว่าพื้นมันเปียก ทุกคนตามร้อนจนตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนี่คือ นี่คืออะไรทุกคน นี่คืออะไร นี่คือไก่จ๋อ ที่เหลือ อร่อยมาก อืม หม้อไฟแบบประหยัด อืม อร่อยมากเลยทุกคน โอ้ยเหนื่อยมากเลยทุกคน เหนื่อยมาก นี่คือบูอ่ะ อืม ทุกคน
Wow.
อืม เราจะมากินหม้อไฟกัน นี่ แล้วก็ยุ่งยากมาก นี่ ไข่จ๊อ อืม อร่อยมากทุกคน เหลือเยอะมากเลย เราลาไปเพียงแค่นี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยบ๊ายบาย